พูดถึงความพร้อมก่อนเจอกับทีมชาติอิรักนะครับ
ก็ตอนนี้ทุกคนก็มีความมั่นใจครับ แล้วก็พร้อมที่จะทำงานให้หนักเพื่อเพื่อแฟนบอลชาวไทย แล้วก็ทำตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้ครับตอนนี้
เกมที่ผ่านมารักษาคลีนชีทไว้ได้ด้วยรู้สึกไงบ้าง
ก็อันดับแรกก็ต้องขอบขอบคุณสตาฟแล้วก็เพื่อนร่วมทีมครับที่ช่วยกัน support กัน แล้วก็ทำงานให้งานหนักจนเราสามารถเอาชนะได้ แล้วก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยครับ
ผู้รักษาประตูของทีมชาติไทย มีผู้เล่นที่มีความสามารถหลายๆคนโอมองว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าผมก็รู้สึกดีดีใจครับที่ได้ได้มาร่วมร่วมงานด้วย แล้วก็อีกอย่างเราก็เคยร่วมงานด้วยกัน แล้วก็มีความสนิทสนมกันยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มีอะไรที่ที่ไม่เข้าใจก็ปรึกษากันได้ครับ ก็ก็ดีใจครับที่ได้เข้ามาร่วมแคมป์ในครั้งนี้ครับ
ตั้งเป้าเกมพรุ่งนี้ไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกเลย เราก็ไม่ประมาทครับ แล้วก็โฟกัสแท็กติกการเล่นแล้วก็ทุกคนมีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อเก็บชัยชนะแล้วก็เก็บเอาแชมป์ให้ได้ครับ
พูดถึงทีมชาติอิรักหน่อยครับ
ก็ทีมชาติอิรักก็เป็นเป็นทีมที่ที่ดีครับ แล้วก็เราก็ที่พูดแหละครับ เราก็ไม่ประมาทเขา แล้วก็โฟกัสที่ทีมเรา แล้วก็ทำทำผลงานให้ดีที่สุดครับ เพื่อเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
ครับครั้งนี้มาเตะที่กาญจนบุรีบรรยากาศแฟนบอลเป็นไงบ้างครับ
ก็แฟนบอลก็ให้การต้อนต้อนรับที่ดีครับ แล้วก็เป็นเป็นกันเองมากครับ แล้วก็ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์พวกเรากันเยอะๆครับ